สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน พามาส่องหวยที่ต้นไม้อีกนะคะ พอดีฝนมันตกทั้งคืนเลยตอนเช้าก็ตกนะคะ ก็เลยพอดีฝนหยุดไปพักใหญ่ๆแล้วล่ะ ก็เลยลองมาส่องดูอีกทีนะคะ ว่าจะได้ตัวไหน ดูไม่เรียบร้อยหน่อยนะคะ เอาที่สาเหตุที่เอารังไข่มาวางไว้อย่างเงี้ย เพราะว่า กลัวแมวมันมาฉี่รถใส่นะคะ แล้วมันเหม็นมากเลยค่ะ มันมาอึมาฉี่ใส่อย่างเงี้ย ต้นอื่นน่ะ ต้นที่เราขอเราก็ไม่อยากให้มันสกปรกไงคะ ก็เลยต้องเอารังไข่มา มาไว้แบบเนี้ยค่ะ ป้องกัน พวกแมวตัวอื่น แมวจรจัดนะคะ รกหน่อยนะคะเพื่อนๆ ดูนะ ถ้าใครเห็นตัวไหนก็ ตามแล้วแต่ดวงเพื่อนๆเลยนะคะ แล้วแต่ตาคนมอง ดูดีๆนะคะเพื่อนๆ นี่ต้นไม้เพิ่งแห้งนะเนี่ย ฝนหยุดตกไปพักหนึ่ง ก็เลยมาส่องให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะ เดี๋ยวจะให้ดู งวด งวดใหม่ที่ว่างวดนี้อ่ะ พู- พูดถึงงวดนี้นะ งวดนี้เรา เราก็จะชอบตัวนี้ไง นี่ไง มันอยู่ช่วงข้างบน เดี๋ยวก่อนนะ ตรงไหนนะ ตรงเนี้ย นี่ไงคะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ย มองไกลๆเห็นไหมคะเพื่อนๆ มองไกลๆนะ อันนี้มองไกลๆก่อนนะ เดี๋ยวเอาทูบก่อน ทูบ ตัวนี้นะเพื่อนๆ ตัวนี้ ตัวนี้มองไกลๆก่อน หักทูบก่อน นี่นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆ ดูไกลๆเห็นไหมคะ แล้วก็ทีนี้จะซูมเข้าไปนะคะ ทีนี้ จะซูมเข้าไป แล้วกันนะ เอาใหม่ ซูมเข้าไปใกล้ๆ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เห็นไหมคะ มันจะตัวมันจะลอยขึ้นมาค่ะ เอาใหม่นะ อ่า เนี่ยเห็นไหมคะ ถ้าดูไกลๆมันก็จะไม่เห็นนะ ถ้าขยับเข้ามาอีกนิดนึง อีกนิดนึง อีกนิดนึง เห็นหรือยังคะเพื่อนๆ นี่ไง นี่ไง นี่ไงที่เราดูอยู่ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ สองตัวนี้ ใครเห็นเป็นตัวอะไร สองตัวนี้นะ อ่า ดูดีๆนะเนี่ย ใครเห็นเป็นตัวอะไรก็ตามนั้นเลยนะคะเพื่อนๆ มือจะสั่นหน่อยนะ <laughs> เดี๋ยวก่อน วางค่ะ โอ๊ย เห็นไหมคะ นี่ไง ดูใกล้ๆกัน วืบ เห็นยังคะเพื่อนๆ ใครเห็นเป็นตัวไหนก็ตามนั้นนะคะ เราก็เห็นเป็นของเรา ส่วนเพื่อนจะเห็นเป็นตัวไหนก็ตามนั้นแหละค่ะ หรือว่าจะเล่นตามที่เพื่อนเห็นแล้วก็เล่นตามที่เราเห็นด้วยก็ได้นะคะ เอาทั้งสองทางเลยก็ได้นะคะเพื่อนๆ ถ้ามองไกลๆไง นี่ไง แล้วก็ตัวนี้ สองตัว เห็น เห็นใช่ไหมคะเพื่อนๆ เห็นหรือยังคะ ตัวเนี้ย เนี่ย เราเห็นตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ นี่ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ อ่า ส่วนตรงนี้นะ ต่ำลงมาตรงนี้นะ มีอีกนะเนี่ย โอ้ ดูตรงนี้นะ แล้วแต่ตาคนมองนะ อ่า เดี๋ยวซูมกล้องให้ดูอีกทีนะคะเพื่อนๆ ตรงจุดนี้นะคะ จุดนี้ จุดนี้ นี่ เห็นหรือยังคะ แล้วแต่ตาคนมองนะคะ นี่ นี่ นี่ตัวหนึ่ง นี่ตัวหนึ่ง เห็นเป็นตัวไหนคะ สองตัว สองตัว แล้วก็เหนือขึ้นมาตัวใหญ่ๆหน่อยตรงนี้ เหนือขึ้นมาตรงนี้ ปึ๊บ อย่างนี้มานี่ นะคะ นี่แหละ อันนี้มันก็เกิดนานแล้วนะตัวเนี้ย ไม่เห็นมันออกเลยเมื่อไรมันจะออกก็ไม่รู้เนี่ย สามสอง แล้วก็สามหนึ่งตรงช่วงนี้ สามหนึ่งตรงนี้ข้างๆนี่ก็สามหนึ่ง ตรงนี้สามสอง ข้างล่างออกไปแล้วนะคะเพื่อนๆ โอ้ยยังอยู่เลยดูสิเนี่ย สองเก้า สอง เก้าเลขเก่า ยังชัดอยู่เลยค่ะเพื่อนๆดูสิ สองเก้า เห็นไหม เขาจะเป็นรอยแตกค่ะเพื่อนๆ พอเราทำพิธีสวดคาถาเสร็จปุ๊บปุ๊บนี่นะพอเสร็จ แล้วก็เอ่อ เปลือกไม้เนี่ยเขาจะแตกออกมาทันทีเลย แตกออกมาเลยอ่ะ เป็นปาฏิหาริย์หรือเปล่าล่ะ การขอหวย โบราณเขาทำกันอย่างนี้แหละ จะให้เพื่อนๆชม นางไม้นะคะเนี่ยเนี่ยเนี่ยท่านอยู่ตรงนี้ เนี่ยค่ะนางไม้ นี่คือนางไม้นะคะ นางไม้แห่งโชคลาภ แรกๆเลยไม่มีนะคะยังไม่มีตัวท่านเลย พอเรา ยังไม่มีองค์ท่านเลยตอนแรกๆไม่มี ไม่มีองค์ท่านอย่างนี้หรอก แต่พอเราทำพิธีเสร็จเรียบร้อยนะก็จะมี เกิดขึ้นมา ปาฏิหาริย์มาก ส่องตอนกลางคืนนี่จะเห็นชัดนะเห็นตาเห็นจมูกเห็นปาก แต่ถ้ากลางวันเขาก็จะไม่ชัด จะมองเห็นแต่ใบหน้าเท่านั้น จะมองเห็นแต่ใบหน้าเท่านั้น ยังไม่เห็น หน้าท่านจะอยู่ตรงช่วงแบบ แบบตรงช่วงแบบเนี้ย เดี๋ยวก่อนนะเอาไปไหนแล้วล่ะ ตาท่านน่ะ ตาท่านน่ะจะอยู่ตรงช่วงทางเนี้ยหน้าท่านจะอยู่ตรงช่วงแบบเนี้ย ถ้าส่องตอนกลางคืนนะจะเห็น กลางวันไม่เห็นหรอก จะเป็นอย่างนี้แหละ แล้วตรงตัวท่านเนี่ยจะให้ใบหวยงวดที่มันออกศูนย์เจ็ดไง ตรงนี้เป็นศูนย์ แล้วตรงนี้เป็นเจ็ด นี่คือหัวเลขเจ็ดนะเนี่ยแล้วก็ลงมาตรงนี้ นี่คือหัวเลขเจ็ดนะคะ แล้วนี่คือตัวท่าน แล้วหวยก็ออกเจ็ดศูนย์ แล้วเราก็ถูกเต็มเต็มถูกหนักด้วยนะคะช่วงนั้น ก็ถูกหนักอยู่ งวดนี้ก็จะเอาหนักๆเหมือนกัน งวดนี้นะ เพื่อนๆรู้ไหมงวดนี้ เราบนอะไร คราวที่แล้วเราบนไข่ร้อยฟอง เราได้หนึ่งเจ็ดตรงๆเลย คราวนี้เราบนพวงมาลัยห้าสิบพวง คอยดูนะ ว่าจะโดนไหม ถ้าท่านอยากได้พวงมาลัยห้าสิบพวง ก็ ขอให้ออกตัวนี้เลยนะคะท่าน สาธุ ขอให้ออกตัวนี้ แล้วก็ให้เพื่อนๆทุกคนที่มาชมเราที่มาติดตามเราขอให้รวยๆไปด้วยกันนะคะ โชคลาภ จะเข้าเราตลอดไปเลยนะคะ แล้วก็ใส่บาตรกรวดน้ำให้กับท่านตรงนี้ ทำบุญทุกอย่าง ช่วยเหลือสัตว์ ช่วยเหลือคนที่ตกทุกข์ได้ยาก เราทำหมด เราทำมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็เลยมั่นใจว่าสิ่งที่เราทำทุกอย่างอ่ะ มันก็คือสิ่งดี แล้วเวลาเราอุทิศส่วนกุศลให้กับท่านอ่ะ เราก็บอกว่า สิ่งใดที่ลูกได้ทำเอาไว้ ทุกอย่าง ขอให้ยกให้กับท่าน นี่แหละที่ผ่านมาเราก็ถูกหวยมาตลอดเลยนะคะ ถึงแม้ว่าจะไม่ถูกทุกงวด ก็ถูกค่ะ ก็ถือว่าถูกนะ เออ แต่ทีนี้เพื่อนๆก็ลองดูนะคะ ถ้าไม่ชอบเลขของเรา ถ้าชอบ ถ้าเจอเลขตรงไหนอะ เห็นเป็นตัวไหนก็เอาเก็บเอาได้เลยนะคะ หรือไม่เอาของเราด้วย แล้วก็เอาของที่ตาเพื่อนๆเห็นด้วย เอามัน เอามันหมดทั้งสองทางเลยค่ะเพื่อนๆ ปิด ล้อมไซไว้เลย อย่าให้ปลามันหลุดมือไปได้นะคะ งวดนี้ แนะนำเพื่อนๆแค่นี้แหละค่ะ ขอให้เพื่อนๆรวยๆ พบเจอกับโชคลาภทุกคนตลอดไปนะคะ ขอบคุณมากนะคะ คนที่เข้ามากดติดตาม แล้วก็ ชม เราก็ไม่ได้อะไรหรอก เพราะเราเพิ่งเปิดช่องใหม่ เราก็ เรา เราก็หวังกับเลขที่เราค้นพบมากกว่า เราไม่ได้หวัง อยากอย่างอื่นเลยจริงๆ แล้วก็อยากจะแบ่งปันให้เพื่อนๆได้มีโชคมีลาภกับเราไปด้วย เหมือนกับที่เราได้รับที่ผ่านมา ว่าเรามาเจอ สิ่งที่ดีๆ เราก็อยากจะให้สิ่งที่ดีๆช่วยกลับไปหากับ เพื่อนๆทุกคนน่ะนะคะ ก็เราไม่อยากให้หลายตัวค่ะ เห็นเราไปดูช่องอื่นมา เคยเป็น เอฟ ซี ช่องอื่น เราเห็นแล้วเราปวดหัวมากเลย พอถึงวันหวยออกเมาเลขเลยค่ะเพื่อนๆ ใช่ไหมคะ เมาเลขจริงๆ เยอะเกินไงไม่รู้จะเอาตัวไหน เพราะฉะนั้นเราต้อง เอาที่เราชอบแล้วก็เอาที่เราตาเราเห็นจริงๆอะ ถ้าเราตาเรามองเห็นตัวไหนจริงๆเราก็เอาเฉพาะตัวนั้น โอเคนะคะเพื่อนๆ อย่าตำน้ำพริกละลายแม่น้ำค่ะ เสียดายตังค่ะเพื่อนๆนะคะ เพราะเราโดนกับตัวเองมาแล้วไง เราก็ไม่อยากจะให้คนอื่นมาโดนเหมือนเรา นะคะ สำหรับคนที่ไม่มีเงินไม่มีงบเยอะไง เราก็ไม่อยากจะให้ลงทุนเยอะ ค่ะ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ โชคดีนะคะ เฮงๆรวยๆนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ หลังจากกลับ จากการส่องหวย ก็มาเจอใครเนี่ย ฮะ รอมาแต่เมื่อไหร่ หิว หิวเหรอ ไหนดูขนซิวันนี้มีหวยไหม บอกหวยก่อนดิ โอ้หน้าเป็นซาลาเปาเลย <laughs> เขากินเยอะมาก หน้า ต้องโทษเราใช่ไหม ต้องโทษคนให้อาหาร <laughs> หน้าเป็นซาลาเปา จริงๆนะเนี่ย ดูดิ หน้าซาลาเปาเลย เอ๊ะ เอ้ย หน้าซาลาเปาเลยเว้ย เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวก่อน โอ้ย หิวอีกแล้วครับ ท่านผู้ชม <laughs> ได้เวลา ได้เวลา ต้องเอาอาหารไป ไปให้มัน ต้องเอาอาหารไปให้ ทั้งน้ำทั้งอาหารเลย ครบ โอ้โห ไปส่องหวยมาตั้งนาน คิดว่าวันนี้เขาจะ มาสายหน่อย อ่ะ อ่ะ โอ้ยหนัก รับหน่อยสิ โอ้ย อ่ะ กินไป กินของเก่าให้หมดไปก่อน เดี๋ยวค่อยเทเพิ่มกินไป ไม่ใช่อะไรหรอกที่มองมองนี่คือ เขาอยากกินขนม เขา เขาเคยได้กินขนมทีละอันก่อนที่เขาจะกินอาหารไง เขาก็จะเหล่ๆมอง เหล่ๆมองเรา เดี๋ยวไปเอาขนมมาให้เขากินกัน เขาอยากกินขนมแล้วมั้ง เอา ต้องเอาขนมให้ทีละอันหนึ่ง พอละ เดี๋ยวอ้วนมาก เดี๋ยวไปเอาขนมก่อนเนาะ มาแล้ว มาแล้ว มาแล้วขนม เย็นนะเนี่ย แช่ตู้เย็น แช่ตู้เย็น เย็นเจี๊ยบเลย โอ้ยเมื่อยแขนเดี๋ยวก่อน เมื่อยแขน แช่ตู้เย็นเย็นเจี๊ยบเลยขนมมันอะ มันมันเป็นปลาแซลมอนผสมเยลลี่อะไรนี่แหละ แต่มันแต่มัน มันชอบมากเลยนะ โอ้ย ดูสิ เอากัดเข้าไป ปลาแซลมอนผสมเยลลี่ มันชอบมาก มันชอบมาก มันชอบกินมากเลย ให้กินอันเดียวพอนะ เหมียว หน้ามันบวมอะ มันมันอ้วน หน้ามันเป็นซาลาเปา ต้องโทษเรา มันมันอ้วนจริงๆนะเนี่ย มาก็ไม่บอกล่วงหน้าฮะ หิวแย่แล้วมารอตั้งแต่เมื่อไหร่ก็ไม่รู้ ไอเราก็ส่องแต่หัวอยู่นั่นแหละ <laughs> ฝนหยุดตกแล้วเขาก็จะมา ถ้าฝนตกกินอาหารต่อไป กินอาหารต่อไป กินพอแล้ว อ้วนไม่ให้กินพอแล้วอันเดียวพอ กินอาหารต่อไปไม่ให้กินแล้ว กินต่อไป เร็วๆเร็วๆกินอาหาร ไปแล้วนะ ไปแล้วนะคะท่านผู้ชม สวัสดีค่ะ